ป้า
แลคตาซอยก็ครับ
สวัสดีเจ้าหุงวันชัยหนูมาชวนหุงบวชเจ้า ลุงบวชเข้าพรรษานี่นะดีนักนะถือเป็นการบวชทดแทนคุณพ่อแม่เลยนะ หนูนะใคร่บวชขนาดนัก เนี่ยถ้าหนูเป็นพ่อจายนะลุงหนูคงจะบวชไปแล้วล่ะแต่หนูน่ะดันเป็นแม่ยิง เสียดายแต่ ที่จ้านี้บอกมีโอกาสได้บวชเหมือนพ่อจายเขา บวชเป็นตุ๊เจ้าดีนะลุง
อัวเคยบวกแล้ว
บวชแล้วก็บวชได้แหมลุง ลุงบวชต้องกลัวเป็นป้อจายหลายบท ลุงเนี่ยนะบวชเป็นตุ๊เจ้าน่ะดีแต่นะตุ๊เจ้าเปิ้ลเคยบอกหนูว่า ป้อจายนะจะบวชกี่เตื้อก็ได้ แต่ในการบวชกู้เตื้อนะก็ต้องคือมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมคำสอนแต้ๆนะก็จะได้บุญเต็มที่นะลุง เนี่ยลุง ให้บวช ได้สมกับที่เป็นตุ๊เป็นเจ้าเลยนะ หัวใจบวชหน้าไฟ บวชแก้บน บวช7 วัน 10 วันนะลุง จะอี้ยังบวชได้ประโยชน์อันอย่างเลยอย่าบอกมีเวลาจะศึกษาพระธรรมเลยลุงว่ากว่าเจ้า และตอนที่คงบวชลุงบวชครบตึงพรรษากว่าเจ้า ตกลงลุงจะบวชกับเจ้า
หรือเอาของที่มาทั้งหมดเนี่ยเอามาเก็บที่เร็วนี้
เดี๋ยวก็ได้เจ้า ตกลงลุงจะบวชกับเจ้า ลุงวันชัยหนูว่านะบวชเข้าพรรษานี่นะดีนักแลจะได้ช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะลุงหนูนะใคร่บวชขนาดนักเนี่ยถ้าหนูเป็นป้าจายนะหนูคงจะบวชไปแล้วละลุง หนูว่านะถ้าลุงบวชนะต้องได้บุญนักขนาดนักแล
อาวันชัย ลูกจะเอาอะไร
เนี่ย
มาจะหาให้ บอกให้ป้ากลับมาสักพรรษาหนึ่งไล่ไหมลูก
ทำไมม้าชอบเซาซีอ้วนจังเลยเนี่ยฮะ จะบวชไปทำไมเล่า
อ้าวก็บอกเอาบูให้ป้ากลับมาไงป้ากลับมาก็จะไล่ขึ้นสว่างนะและตอนที่ลือบวชนี่นะลือก็จะไล่สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้ว <laughs> แล้วก็จะไล่เป็นคงใจเย็นขึ้นไงนะแล้วพอรู้สึกออกมานะไม่อยากไล่อะไรนะหมาม่าจะยกให้ลือหมดเลยนะ
งั้นอัวบวชก็ได้ม้า แต่ว่าอัวขอทอง2 บาทมอเตอร์ไซค์คันใหม่1 คันแล้วก็ร้านขายของชำในตลาดต้องเป็นของอัวนะม้า
ไล่สิลูกไล่เลยไล่เลยนะงั้นเอาเป็นอันว่าลูกนะบอกให้มานะพรรษานี้เลยใช่ไหมลูก
อัวจะบวชแค่7 วันนะม้าแล้วก็ไม่ต้องให้เจ้าอาวาสหรือว่าพระรูปไหนๆมายุ่งกับอัวด้วยเพราะว่าอัวจะแค่กินกับนอนม้ารู้ใช่ไหม
ตกลงลุงจะบวชกับเจ้า
ป้อไปไหนแต่เจ้าหรอปี
สูหายไปไหนมาหลายวัน เอาเงินหาไป ลงบ่อนจนหมดตัวแล้วกะ ถึงได้ปิกบ้านได้
ยี่หยังมีปัญหาอีหยัง เยี่ยหยังบอกเคยเอาสตังค์นั่นน่ะ
สูหูก่อ เงินนั่นน่ะ หาจะเก็บไว้เป็นค่ายาหือป้อ สูยังจะอีได้จะไหนฮะ
ว่าจะเป็นอะไรหยังก็โลกคนเต้าอ่ะนะ
ฮาบอกเคยคิดเลยนะ ว่าฮาจะมีน้องแล้วอย่างสู พ่อจะเป็นโรคคนเฒ่า จะเป็นโรคอันอย่างก็แล้วแต่ เฮาก็ต้องรักษาพ่อ พ่อเป็นพ่อของสูนะ เคยคิดจะตอบแทนบุญคุณพ่อบ้างไหม พ่อเลี้ยงสูจนเติบใหญ่มาขนาดนี้ สูไม่สำนึกบุญคุณพ่อบ้าง แต่ก่อน สูว่า สูฮักพ่อฮักพ่อ ฮักพ่อ เนี่ยกะ นี่กะความฮักของสูที่เยอะพ่อ เรามันเนี่ยสูเสียกลไปแล้ว แกอีแค่หญิงคนเดียวที่ละสูไป สูถึงต้องไปยัดตัวแล้วๆอย่างนี้เหรอฮะ สูถึงกินเหล้าเข้าบ่อน สูลืมแม้กระทั่งพี่สาวของสู พี่สาวที่ทำงานงกๆแต่เยี่ยงานงกๆเอาเงินมาให้สูผลาญอยู่กู้วันกู้วันเนี่ย ลืมแม้กระทั่งพ่อ ที่เลี้ยงดูสูมา ถ้าบอกเข้าใจเลยว่าใจสูเยี่ยได้ยังมันเยี่ยได้ยังเยี่ยได้ยัง เป็นยน สูลืมเมียเก่าสูเฮเตอ เขาไปอยู่กับผัวใหม่เขาแล้ว กลับมาเป็นลูกที่รักพ่อ เป็นห่วงพ่อ มาเป็นประยูนคนเดิมได้กะ ฮะ ไป ขึ้นไปหาพ่อเฮียเตอ สูลูกกะ พ่อนอนท่าสูอยู่กู้วันกู้คืน หูกะ
ปิ๊กมาละกะ กินข้าวกินปลามาแล้วยังนะลูก ไว้ใจแล้วก็ ลูกพ่อ
นานเหลือเกิน ตั้งแต่วันที่เราต้องจาก ได้ แต่ส่งความรัก ฝากมากับสายลม ห่มใจคนรักคนเคยใกล้ ห่างกันไกล ใจยังห่วงหา กาสลอง
บางทีผมเองก็รู้สึกเหงาครับ อยากอยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ ผมเองก็อยากจะบวชเป็นพระ แต่ตอนนี้อายุได้แค่18 ปี ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าถ้าผมอายุครบบวช พ่อกับแม่จะกลับมาร่วมงานบวชของผมหรือเปล่า ทำไมนะ หลายคนที่มีโอกาสมาถึง เวลามาถึง เขาไม่รีบไขว่คว้าโอกาสดีๆนั้นให้กับตัวเองและคนที่เขารัก ผมอะไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาเกือบ5 ปีแล้วครับ
โอ้ หอมกลุ่นอุ่นไออกดิน โอ้ หอมกลิ่นแผ่นดินของ